ต้นโดยการ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เริ่มต้นด้วยฝ่ามือของเรา ใช้ปลายนิ้วมือนะคะ ทั้งสองข้าง แท็บลงบนหน้าผาก หายใจเข้าหายใจออกปกติ การแท็ปปิ้งบริเวณหน้าผาก หรือบริเวณใบหน้าของเรา จะสร้าง พลังงานบนใบหน้า ให้มีการไหลเวียนเลือดที่ดี เริ่มต้นจากการแท็ปปิ้งบริเวณหน้าผาก เลื่อนมาที่ขมับ โหนกแก้ม แก้ม บริเวณร่องแก้ม บริเวณด้านบนปาก บริเวณใต้ปาก และบริเวณกราม บริเวณคาง เราสามารถแท็ปปิ้งได้มากกว่า 1,000 ครั้งเลยนะคะ แล้วลงไปบริเวณลำคอ บริเวณหน้าอกของเรา เป็นการ warm up ก่อนที่เราจะไปเริ่มท่าโยคะใบหน้า ซึ่งท่านี้สามารถทำได้ตอนที่เราตื่นนอน สามารถทำได้เลยนะคะ จากนั้น แรปฝ่ามือของเราเพื่อให้เกิดความร้อนบริเวณฝ่ามือ แล้ววางลงบนดวงตา หายใจเข้า หายใจออกปกติ เป็นการเพิ่มการไหลเวียนเลือดบริเวณรอบดวงตา